พลพรรคนักปรุง plus
เดี๋ยวเราจะตั้งไฟก่อนนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมก็จะปรุงรสนะครับก็รสหลักๆก็จะมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายใส่ลงไปได้เลยตัดรสนะครับด้วยเกลือ ผมก็ใช้ไฟเบาๆนะครับไม่ได้ต้องการให้มันแบบเดือดอะไรนะครับต้องการแค่ให้น้ำตาลกับเกลือละลายในระหว่างนี้เดี๋ยวเรา คั้นน้ำส้มซ่ารอเลยก็ได้นะครับตัวเปลือกส้มซ่านะครับเก็บเอาไว้นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวเราเอามาใช้ได้อีกนะครับ ตอนนี้เกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับละลายดีแล้วผมก็ปิดไฟเลยนะครับใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำส้มซ่าครับ ขั้นตอนนี้ครับเราก็ชิมดูนะครับปรับรสชาติได้ ตอนนี้เราก็จะพักเอาไว้ให้เย็นลงนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวมะยงชิดกันเสน่ห์ของมะยงชิดหรือว่ามะปรางนะครับก็คือการที่เขาจะใช้มีดนะครับค่อยๆลูดเปลือกนะครับให้มันเป็นริ้วนะครับเป็นลายลวดลายสวยงามแต่ว่าผมไม่ถนัดนะครับผมก็จะปอกเปลือกธรรมดาทื่อๆเลยนะครับ ปอกเปลือกมะยงชิดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเริ่ม เชคเลยนะครับอันนี้เราทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ร้อนมากนะครับอุ่นๆทีนี้ในกระบอก shaker นะครับผมก็มีน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเอาไว้ถ้าเราไม่มีกระบอก shaker นะครับจริงๆก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับ แนะนำว่าควรจะเป็นก้อนใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นก้อนเล็กเนี่ยมันจะละลายเร็วนะครับแล้วทำให้ตัวน้ำเชื่อมเราเนี่ยจืดลง เชคจนมันเย็นๆนะครับแล้วก็พักไว้ก่อน ตัวมะยงชิดแล้วนะครับมาเสียบไม้ด้วยความที่เป็นมาร์ตินี่นะครับก็จะขาดมะกอกไปไม่ได้นะครับมะกอกเขียวของเครสโปนะครับวันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นแบบมียัดไส้พริกด้วยนะครับก็เพิ่ม texture เพิ่มรสชาตินะครับตัวมะกอกของเครสโปเนี่ยครับถ้าสังเกตดูนะเปิดมาปุ๊บ ทุกเม็ดนะครับจะมีขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็เม็ดเนื้อแน่นนะครับไม่มียุ่ยไม่มีเสียหายอะไรเลยนะครับ เสียบได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจัดลงแก้วเสิร์ฟกันครับตัวแก้วมาร์ตินี่นะครับเราก็จะเอาไปแช่น้ำแข็งนะครับหรือแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับเทใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับส้มฉุนนะครับจะขาดไม่ได้เลยก็คือพวกเครื่องด้านบนเนี่ยครับที่เราจะโรยเนี่ยก็จะมี ขิงซอยนะครับแต่ว่านี่ผมก็จะไม่ได้ใส่เยอะนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบส้มฉุนที่กินกับน้ำแข็งอย่างนั้นนะครับ ถั่วลิสงซอยครับผมผิวส้มซ่าครับ แล้วก็หอมเจียวเพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ของหวานที่เสิร์ฟในรูปแบบใหม่แปลกตาแต่ยังคงความเป็นส้มฉุนตามเดิม
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ